โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ CarViralHQ ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด รถที่แรงที่สุดและรถที่เป็นกระแสที่สุดจากทั่วโลก ถ้าคุณเป็นคนที่รักรถยนต์และอยากได้รับข่าวสารก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ SUV ในตำนานที่ชื่อเสียงของมันคือราชาแห่งการลุยทุกสภาพเส้นทาง ใช่แล้วครับนี่คือ สองพันยี่สิบหก Jeep Wrangler สี่คูณสี่ รุ่นใหม่ล่าสุด Jeep Wrangler เป็นชื่อที่โด่งดังในสายออฟโรดมาอย่างยาวนานและในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Jeep ได้ยกระดับทุกอย่างให้ดีขึ้นไปอีก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ทรงกล่องแบบคลาสสิกที่ทุกคนชื่นชอบ แต่มีการเติมความทันสมัยเข้าไป กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูเพรียวขึ้น มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์และไฟ Daytime Running Light ที่ทำให้ตัวรถดูดุดันกว่าเดิมกันชนหน้าหลังออกแบบใหม่ให้ใหญ่และแข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับการลุยได้ดีขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่และยาง all terrain ที่เสริมลุคให้ดุดันเต็มขั้นและยังมีสีตัวถังใหม่ๆให้เลือกสำหรับสายลุยอีกด้วย ภายในห้องโดยสาร Jeep ได้ปรับปรุงครั้งใหญ่ให้รู้สึกพรีเมียมขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความหรูหราและทนทาน พื้นผิวนุ่มหนังแท้และการตกแต่งแผงคอนโซลใหม่ที่ลงตัว ตรงกลางติดตั้งหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วมาพร้อมระบบ Uconnect ห้า เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อ Amazon Alexa ได้ และยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้ด้วยมาตรวัดด้านคนขับเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับหน้าจอได้หลายโหมด และแสดงข้อมูลการลุยทางทุรกันดารได้ละเอียดขึ้นกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Jeep Wrangler สี่คูณสี่ ยังคงดุดันที่สุดมีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่แรงและประหยัดหรือเครื่องเบนซิน วี หก สามจุดหก ลิตรที่เอาใจสายโหดทั้งหลายทุกเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ตอบสนองไวและมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบตำนานของ Jeep ที่ให้เกียร์ Low และ High Range พร้อมระบบ Select Track และ Rock Track ช่วยให้ลุยได้ทุกสภาพเส้นทาง ที่พิเศษคือรุ่นไฮบริดหรือ Wrangler สี่ เอ็กซ์ ที่ผสมผสานเครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่ต้นและประหยัดน้ำมันขึ้นมากรุ่นนี้ยังขับด้วยไฟฟ้าล้วนได้สำหรับระยะทางสั้นสั้นเหมาะกับการวิ่งในเมืองระบบชาร์จไฟทำได้ง่ายและรวดเร็ว สามารถชาร์จได้ที่บ้านสบายบ้านสบาย ความสามารถลุยทางทุรกันดารของ Wrangler ยังคงดีที่สุดระบบช่วงล่าง Heavy Duty รุ่นใหม่ล็อกดิฟหน้าหลังได้ปลด sway bar ได้เพิ่มระยะความสูงจากพื้นให้มากขึ้นกว่าเดิมทำให้ลุยทางโหดๆได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ความสามารถลุยน้ำ Water Fording ก็ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนได้ตรา Trail Rated ที่การันตีว่าผ่านการทดสอบสุดโหดมาแล้วทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหินหรือกระแสน้ำ ด้านความปลอดภัยก็อัดแน่นเช่นกัน มีระบบ Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring Lane Keep Assist Forward Collision Warning Rear Cross Traffic Alert และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยทั้งเวลาขับในเมืองและลุยทางโหด ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังแข็งแรงและระบบเบรกใหม่ที่มั่นใจมากขึ้น เทคโนโลยีและความสะดวกสบายก็ครบครันเช่นกัน ระบบเสียง Harman Kardon สุดพรีเมียมเบาะนั่งแบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น ระบบชาร์จไร้สายและแอร์อัตโนมัติ Dual Zone ที่ช่วยให้ทุกการเดินทางสบายตลอดเส้นทาง และฟีเจอร์เอกลักษณ์ของ Wrangler อย่างประตูถอดได้กระจกหน้าพับได้ และหลังคาเลือกได้ทั้งแบบแข็งและแบบผ้าใบยังคงมีอยู่ เพื่อให้คนที่รักการผจญภัยได้สัมผัสประสบการณ์แบบสุดขีด ดังนั้น สองพันยี่สิบหก Jeep Wrangler สี่ คูณ สี่ คือแพ็กเกจที่รวมทุกอย่างไว้ครบ ทั้งสมรรถนะการลุยทางสุดโหดเทคโนโลยีล้ำสมัยความสะดวกสบายหรูหราและตัวเลือกขุมพลังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการ SUV ตัวจริงที่ไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องยอมลดทอนอะไร และยังมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นเมื่อขับในเมือง แล้วคุณล่ะคิดว่า สองพันยี่สิบหก Jeep Wrangler สี่ คูณ สี่ คันนี้สามารถครองใจคุณได้หรือยัง ถ้าใช่หรือไม่ใช่คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง CarViralHQ ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆก่อนใคร